สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Lab Arts ค่ะ และวันนี้นะคะพี่จะมารีวิวสีชอล์คตราม้าจากนานมีค่ะ และเช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ พี่ได้ทำคลิปรีวิวเปิดกล่องพัสดุผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนตราม้าจากนานมีนั่นเอง และได้สัญญากับน้องๆเอาไว้นะคะ ว่าจะทำคลิปรีวิวการใช้สีตราม้าแต่ละชนิดให้ดูนะคะ และวันนี้จะเป็นการรีวิวสีชอล์คตราม้า 25 สีสูตรใหม่ระบายน้ำได้กล่องนี้ค่ะ น้องๆ คนไหนสนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยนะคะ หากใครมีอยู่แล้วมาทำตามกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของ สีชอล์คตราม้าสูตรใหม่ระบายน้ำได้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่ายังไม่เคยใช้สีชอล์คตราม้าระบายน้ำมาก่อนเลย จึงต้องขอลองเทสเนื้อสีก่อนมาทำคลิปนี้นะคะ ภาพที่เราจะใช้ระบายสีกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพท้องฟ้าหลากสีหลายอารมณ์หน่อยนะคะ มาทำตามกันได้เลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าสีชอล์กน้ำมันเนี่ยเราจะนิยมระบายสีจากสีอ่อนไปหาสีเข้มนะคะ ซึ่งเป็นการระบายที่ให้ความสำคัญของภาพจากส่วนที่ได้รับแสงมากไปหาส่วนที่ได้รับแสงน้อยนะคะ ก็คือจากสีอ่อนไปหาสีเข้มนั่นเองค่ะ ใครไม่ทันสามารถกดพอสได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำตามอย่างช้าๆ ใครที่ไม่มั่นใจก็ใช้ดินสอร่างเอาไว้ก่อนได้นะคะ บริเวณตรงกลางภาพพี่จะใช้เทปกาวที่ใช้สำหรับงานเขียนแบบทั่วไปนะคะ ติดทับกันหลายๆชั้น หลายๆแผ่นนะคะ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็นำมาติดตรงกลางภาพแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มจากโทนสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปหาโทนสีเข้มค่ะ สีแรกเป็นสีฟ้านะคะ ใครไม่มั่นใจใช้ดินสอร่างเอาไว้ก่อนนะคะ บริเวณนี้จะทำเข้มๆเลยนะคะ เป็นสีฟ้าเข้มๆเลย เมื่อจะเริ่มขึ้นสีใหม่เราก็ต้องค่อยๆทำจางลงนะคะ ทำสีฟ้าให้จางลง เสร็จแล้วตามด้วยสีฟ้าที่เข้มขึ้นค่ะ ระบายทับตรงที่บริเวณเราทำจางลงนะคะ บริเวณที่เราทำสีฟ้าจางๆเมื่อกี้ เราระบายทับเข้ามาเลยนะคะ จากนั้นจะขึ้นสีใหม่นะคะ สีน้ำเงิน เราก็ทำสีฟ้าเข้มตัวนี้น่ะให้จางลง ต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ ถ้าอยากให้ภาพดูคมชัดขึ้นหน่อยให้ใช้สีดำนะคะ ขีดตรงขอบแบบนี้ เสร็จแล้ว จากนั้นขึ้นสีใหม่ค่ะ จะเป็นสีโทนเขียวนะคะ ใส่สีเขียวลงไป ระบายเข้มๆเลยค่ะตรงนี้ ระบายเข้มๆเลย จากนั้นพอจะขึ้นสีใหม่ค่อยๆทำจางลงนะคะ ต่อไปจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ พอจะขึ้นสีใหม่ให้ทำจางลงนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวออกคลามๆหน่อยเนาะ ระบายให้เต็มนะคะ จากนั้นพี่จะใช้สีน้ำเงินผสมนะคะ เพื่อที่จะให้ได้สีเขียวที่เข้มขึ้น ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นมาเริ่มที่โทนสีชมพู ฝั่งนี้นะคะ ระบายให้เข้มเลยค่ะ พอจะขึ้นสีใหม่ให้ทำสีชมพูจางลงนะคะ ต่อไปพี่จะใช้สีม่วงอ่อนค่ะ ระบายเลยเข้ามาบริเวณที่เราทำจางๆเอาไว้นะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงเข้มค่ะ ระบายให้เต็มเลยนะคะ จากนั้นพี่อยากให้สีม่วงมันเข้มมากกว่านี้นะคะ พี่จะใช้สีน้ำเงินระบายทับนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นสีโทนร้อนค่ะ ใช้สีเหลืองลงก่อนนะคะ จากนั้นพี่จะใช้สีส้มค่ะ ระบายเลยเข้ามานะคะนิดนึง ระบายเลยสีเหลืองเข้าไปนิดนึงจากนั้นก็ลงสีส้มให้เข้มขึ้นเลยค่ะ พอจะขึ้นสีใหม่ต้องทำจางลงนะคะ จากนั้นใช้สีแดงค่ะ ระบายให้เต็มเลย เมื่อได้สีเสร็จแล้วนะคะ พี่แนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ พับหลายๆชั้นนะคะ เพื่อเกลี่ยเนื้อสีค่ะ เริ่มจากสีอ่อนไปหาสีเข้มนะคะ ถูวนๆค่ะ โอเค สวยละ จากนั้นให้เริ่มสีใหม่เลยนะคะ ทำทีละสีนะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ที่เช็ดไปเมื่อกี้นี้ก็คือถ้ามันเปื้อนแล้วก็ต้องใช้แผ่นใหม่เลยนะคะ ถูเลยค่ะ จากนั้นจะเริ่มสีใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สีต่อไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนที่เราเกลี่ยเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นก้อน เพราะว่าถ้าเป็นสีชอล์กระบายน้ำอ่ะ จะค่อนข้างที่จะเหนียวหน่อย เนื้อสีจะเหนียวหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะลองระบายน้ำให้ดูนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็จะใช้พู่กันที่ติดมาในกล่องนะคะ จุ่มน้ำ แล้วก็ระบายลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วรอให้แห้งนะคะ จากนั้นเมื่อสีเริ่มแห้งนะคะ เราก็ ใช้ ดินสอ วาดภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าใช้สีไม้สีดำก็ได้ค่ะ วาดลงไปเลย อันนี้จะเป็นสีชอล์กสีดำนะคะ ระบายทับเพื่อให้คมขึ้นค่ะ เราก็จะได้สีที่เข้มขึ้นด้วยนะคะ อันตรงกลางพี่ยังไม่แกะนะ เผื่อว่ามันเลอะนะคะ จากนั้นพี่จะใช้สีโปสเตอร์ตราม้านะคะ สีขาว ทำจุดๆลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้พู่กันที่ติดมานะคะในกล่อง พี่เห็นว่าในกล่องมันจะมีครบทุกเฉดสีเลยนะที่ เราทำนะคะในภาพ อย่าง เนี่ยนะคะเป็นสีโปสเตอร์สะท้อนแสงจากตราม้านะคะ พี่จะลองใช้สีพวกนี้จุดลงไป ตามเฉดสีที่พี่ได้ทำเอาไว้นะคะ อย่างสีส้มนี้ก็จะใส่โทนสี แสดนี้นะคะ สีชมพูก็จะใส่โทนม่วง สีเขียวจะใส่โทนเขียว สีฟ้าจะใส่โทนฟ้า ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะคะ มาใส่บริเวณนี้ บริเวณที่มีสีเหลืองนี่เอง จากนั้นจะใช้สีเขียวค่ะ จุดลงไปเลย เสร็จแล้วจะใช้สีแสดค่ะ เสร็จแล้วจะใช้สีชมพูค่ะ จุดลงไปในสีม่วง เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็จะใช้ สีน้ำเงินนะคะ แช่ที่ฝาก็พอ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นรอให้สีแห้งสักครู่นะคะ แล้วเราจะมาแกะกัน โอเค สีก็แห้งแล้วนะคะ แล้วเรามาแกะกัน ว้าว ตรงกลางขาวสะอาดมากเลย เราก็จะเขียนข้อความที่เราต้องการนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่ได้จากการใช้สีชอล์กระบายน้ำตราม้า 25 สีกล่องนี้ค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ พี่ชอบแบบไม่ระบายน้ำมากกว่านะ เพราะว่าตอนที่เกลี่ยด้วยกระดาษทิชชู่เนี่ย สีก็ค่อนข้างเนียนพอสมควรแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าสีของเขาค่อนข้างชัดนะคะ เนื้อสีแน่นไม่มี ขลุยออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ เวลาระบายแล้วก็ เกลี่ยเนี่ยก็ ไม่ถือว่ายากนะคะ ก็เพราะว่าเนื้อสีจะเหนียวด้วย เพราะว่าเป็นสีแบบระบายน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะผลงานที่ได้ประทับใจน้องๆกันหรือเปล่า น้องๆนะคะ สามารถนำไปปรับใช้กับงานศิลปะต่างๆ ตามที่ต้องการได้เลย ใครไม่ทันนะคะ สามารถกดพอสแล้วก็ ทำตามอย่างช้าๆ ดูซ้ำเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ ช่วยแชร์มาให้พี่ดูด้วยนะ อยากเห็นผลงานของน้องๆมากเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการรีวิว สีชอล์กระบายน้ำตราม้า 25 สีสูตรใหม่กล่องนี้ หากสนใจนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ อย่าลืมแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไประบายสีต่อก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย